ซึ่งหากว่าเราได้ 60,000 นาทีแล้วนะครับแต่ว่าคลิปของเราไม่ค่อยมีคลิปยาวหรือคลิปที่เป็นวิดีโอมากกว่า 30 นาทีตัวนี้ก็ปลายชุมชนหรือกฎชุมชนนะครับต้องทำให้มันถูกต้องแล้วก็ ในการทำคลิปยาวตรงนี้ นะครับท่านต้องใช้ตัวตนของเราอย่าไปก๊อปปี้เข้ามาอย่าใส่เพลง สำคัญที่สุดคืออย่าใส่เพลง นะครับอย่าใส่หากใส่นี่ก็ คือมันอาจจะมียอดวิวอะไรเยอะแต่ว่าเวลาเราบวกกับการไลฟ์สด ซึ่งไลฟ์สดอาจจะช่วยเปิดการมองเห็นก็อาจจะถูกพิจารณาว่ายังผ่านช้าอยู่อะไรประมาณนี้ครับท่านต้องไปดูนะครับแล้วก็ กรณีหากผ่าน 60,000 นาทีแล้ว คลิปของท่านมีเสียงเนาะถ้าทำทุกวันอย่างน้อย 1-2 เดือนเห็นผลแต่เราต้องไม่ผิด นโยบายการมาคุยหรือเป็นการไลฟ์สดทำอาหารก็ได้กินอาหารก็ได้หรือเป็นการไลฟ์สดการท่องเที่ยว ไป แม่ง สำคัญที่สุดคืออย่าใส่เพลง นะครับอย่าใส่หากใส่นี่ก็ คือมันอาจจะมียอดวิวอะไรเยอะแต่ว่าเวลาเราปลายชุมชนหรือกฎชุมชนนะครับต้องทำให้มันถูกต้องแล้วก็ ในการทำคลิปยาวตรงนี้ นะครับท่านต้องใช้ตัวตนของเราอย่าไปก๊อปปี้เข้ามาอย่าใส่เพลงผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วเขาก็จะบอกว่าเราผิดกฎชุมชนซึ่งต้องมาแก้ไขอีกถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้เสียงสดนี่แหละใช้ตัวตนเราสดๆนี่แหละครับก็ดีจริง สำคัญที่สุดคืออย่าใส่เพลง นะครับอย่าใส่หากใส่นี่ก็ คือมันอาจจะมียอดวิวอะไรเยอะแต่ว่าเวลาเราด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ไลฟ์สดก็เอาประสบการณ์อะไรมาคุย นะครับเอานะผมก็มีความรู้ก็มาแบ่งปันมากกว่านะฮะสำเร็จก็รอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสักวันมันคงสำเร็จครับคงสำเร็จ <coughs> ครับมาเยอะแล้วก็มียอดวิวยอดคนชมหลักแสนหลักล้าน แล้วก็สอบถามหลังบ้านกับอาจารย์หลายท่านนะก็เลยเอามาแบ่งปัน นะผมก็มีความรู้ก็มาแบ่งปันมากกว่านะฮะสำเร็จก็รอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสักวันมันคงสำเร็จครับคงสำเร็จ <coughs> นะครับจะดีนะเพราะฉะนั้นก็ นำมาฝากวันนี้ว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังพยายามนะครับจะ ทำให้สร้างรายได้ให้ได้อยู่นะครับ เป็นประจำทุกวันด้วยนะครับและสิ่งที่ช่วยอีกอันนึงคือการไลฟ์สด ไลฟ์สดมีเวลาทำเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลย ฟังคลิปอาจารย์รุ่นพี่นะครับหลายๆท่านนะครับก็อ๋อได้แนวคิดอย่างนี้แต่ก็รู้ครับแต่บางครั้งมันพลังมาเยอะแล้วก็มียอดวิวยอดคนชมหลักแสนหลักล้าน แล้วก็สอบถามหลังบ้านกับอาจารย์หลายๆท่านนะก็เลยเอามาแบ่งปัน แม่น้ำภูเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้การเดินไปเที่ยวตลาดอะไรก็ได้การไลฟ์สดไม่จำเป็นต้องมานั่งไลฟ์แบบผมทำอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะมันมีได้หลากหลายรูปแบบเพียงแต่ว่า ผมมันได้ดีมากนะครับดีมาก อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่เนาะเป็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ไอ้ท่านผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ นะครับอยู่นะครับ เป็นประจำทุกวันด้วยนะครับและสิ่งที่ช่วยอีกอันนึงคือการไลฟ์สด ไลฟ์สดมีเวลาทำเลยครับ ตรงนั้นนะทุกคนนะครับที่ ยังทำไม่ต่อเนื่องก็ลองพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงเนาะเราพยายามทำคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็มีตรงนั้นนะทุกคนนะครับที่ ยังทำไม่ต่อเนื่องก็ลองพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงเนาะเราพยายามทำคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็มีตรงนั้นนะทุกคนนะครับที่ ยังทำไม่ต่อเนื่องก็ลองพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงเนาะเราพยายามทำคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็มีเวลา3 นาทีลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ หากว่าใครทำ ไม่ผิดกฎชุมชนด้วยครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ <coughs> แล้วก็ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้ก็เลยมาทักทาย นะครับเราก็มาให้กำลังใจกับทุกท่าน นะครับส่งการบ้าน นะครับจะมาแนะนำไม่ผิดกฎชุมชนด้วยครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ <coughs> แล้วก็ นะผมก็มีความรู้ก็มาแบ่งปันมากกว่านะฮะสำเร็จก็รอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสักวันมันคงสำเร็จครับคงสำเร็จ <coughs> งานมันไม่มีเวลาครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำนะครับก็แต่ก็จะพยายามนะครับก็จะพยายามนะครับในการทำคลิปมากกว่าตรงนั้นนะทุกคนนะครับที่ ยังทำไม่ต่อเนื่องก็ลองพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงเนาะเราพยายามทำคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็มีตรงนั้นนะทุกคนนะครับที่ ยังทำไม่ต่อเนื่องก็ลองพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงเนาะเราพยายามทำคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็มีการทำคลิปที่เป็นตัวตนของเราใช้เสียงของเราอย่าไปก๊อปใครมานะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับผ่านไปได้ด้วยไวนะครับไม่ติดขัดไปโฆษณา stream ลงเนี่ยครับ ท่านต้องมี การทำคลิปเป็นหลายๆท่านนะครับที่ อยากจะผ่าน stream นะครับ ผ่าน โฆษณา stream อย่างเงี้ยครับท่านต้องพยายามนะครับในการทำคลิปให้มากๆหลายๆท่านนะครับที่ อยากจะผ่าน stream นะครับ ผ่าน โฆษณา stream อย่างเงี้ยครับท่านต้องพยายามนะครับในการทำคลิปให้มากๆเอง สำคัญที่สุดคืออย่าใส่เพลง นะครับอย่าใส่หากใส่นี่ก็ คือมันอาจจะมียอดวิวอะไรเยอะแต่ว่าเวลาเรา เพราะว่ามันมีข้อกำหนดอยู่ว่าการที่จะผ่านโฆษณา stream ได้ครับนะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันไปด้วยกันผมก็เลยมานำมาแบ่งปันให้กับทุกคนกันละกันนะครับว่า พยายามนะครับหากว่าต้องการผ่านโฆษณา stream นะครับท่านต้องทำบวกกับการไลฟ์สด ซึ่งไลฟ์สดจะช่วยเปิดการมองเห็นคลิป3 นาทีนะครับ บางท่านทำเฉพาะคลิปเร็วอย่างเดียวครับแล้วก็อยากผ่านคลิปโฆษณา stream นี้บางครั้งมันก็อาจจะยากนิดนึงไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลย ฟังคลิป อาจารย์รุ่นพี่นะครับหลายๆท่านนะครับก็อ๋อได้แนวคิดอย่างนี้แต่ก็รู้ครับแต่บางครั้งมันภาระคลิป3 นาทีนะครับ บางท่านทำเฉพาะคลิปเร็วอย่างเดียวครับ แล้วก็อยากผ่านคลิปโฆษณา stream เนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะยากนิดนึงไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลย ฟังคลิปอาจารย์รุ่นพี่นะครับหลายๆท่านนะครับก็อ๋อได้แนวคิดอย่างนี้แต่ก็รู้ครับแต่บางครั้งมันภาระลงสำเร็จนะครับวันนี้ก็เลย จะมาส่งการบ้านตอนเช้าก็ทำไม่ทันนะครับก็มาทำตอนบ่าย <laughs> ส่งคลิป3 นาทีครับเวลาก็ไลฟ์สดอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้หรือวันเว้นวันก็ยิ่งดีถ้าได้ทุกวันนะสุดยอดไลฟ์สดนะครับวันละอย่างน้อย1 ชั่วโมงจะดีมากไม่ผิดกฎชุมชนด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ <coughs> แล้วก็ เพราะว่ามันมีข้อกำหนดอยู่ว่าการที่จะผ่านโฆษณา stream ได้ครับ3 นาทีลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ หากว่าใครทำโดยเฉพาะคลิป3 นาทีแล้วเน้นให้ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับต้องทำให้เยอะๆตรงนั้น นะครับท่านจะได้มีแต้มนาทีเยอะขึ้น มันเป็นข้อกำหนดของการผ่านโฆษณา stream คือต้องมีคลิปวิดีโออย่างน้อย1คลิปต่อวันนะครับต้องมีครับเป็นคลิปยาวนะเป็นคลิปยาวท่านต้องทำ นะแล้วผมก็มีความรู้ก็มาแบ่งปันมากกว่านะฮะสำเร็จก็รอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสักวันมันคงสำเร็จนะครับคงสำเร็จ <coughs> สร้างรายได้จากโปรไฟล์ก็อย่างน้อย1 นาทีครึ่งเนาะ แต่ถ้าสร้างรายได้จากเพจเนี่ยมันต้อง3 นาทีขึ้นนะครับเราก็ต้องลงในช่องคุณคิดอะไรเนาะถ้าทำทุกวันอย่างน้อย 1-2 เดือนเห็นผลแต่เราต้องไม่ผิด นโยบายทำคลิปที่เป็นตัวตนของเราใช้เสียงของเราอย่าไปก๊อปใครมานะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับผ่านไปได้ด้วยไวนะครับไม่ติดขัด สร้างรายได้จากโปรไฟล์ก็อย่างน้อย1 นาทีครึ่งเนาะ แต่ถ้าสร้างรายได้จากเพจเนี่ยมันต้อง3 นาทีขึ้นนะครับเราก็ต้องลงในช่องคุณคิดอะไรนะครับจะดีนะเพราะฉะนั้นก็ นำมาฝากวันนี้ว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังพยายามนะครับจะ ทำให้สร้างรายได้ให้ได้ท่านต้องทำคลิป นะครับคลิป3 นาทีมากกว่า3 นาทีขึ้นไปอย่างน้อยวันละ 1-2 คลิป ทุกวันนะครับต้องทำอันนี้คือเป็นสิ่งคลิปยาวมากกว่า3 นาทีลงทุกวันแล้วต้องลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ อย่าทำเฉพาะคลิปเรียวถ้าทำเฉพาะคลิปเรียวอย่างเดียวอะเป็น10เป็นร้อยไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปลงในช่องวิทยุก็ทยอยสะสมไปเรื่อยๆครับ นะครับก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆซึ่งบางท่านโดยเฉพาะมือใหม่เนาะอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะการที่ได้ดีมากนะครับดีมาก อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่เนาะเป็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ไอ้ท่านผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ นะครับจะดีนะเพราะฉะนั้นก็ นำมาฝากวันนี้ว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังพยายามนะครับจะ ทำให้สร้างรายได้ให้ได้โดยเฉพาะคลิป3 นาทีแล้วเน้นให้ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับต้องทำให้เยอะๆตรงนั้น นะครับท่านจะได้มีแต้มนาทีเยอะขึ้นโดยเฉพาะคลิป3 นาทีแล้วเน้นให้ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับต้องทำให้เยอะๆตรงนั้น นะครับท่านจะได้มีแต้มนาทีเยอะขึ้น กำลังหาจังหวะอยู่ว่าจะไลฟ์ตอนไหนดี กำลังหาจังหวะอยู่นะครับอย่างน้อยถ้าไลฟ์สดนะครับ แต้มขึ้นดีการเปิดการมองเห็นการเข้าถึงก็ดีมากไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลย ฟังคลิปอาจารย์รุ่นพี่นะครับหลายๆท่านนะครับก็อ๋อได้แนวคิดอย่างนี้แต่ก็รู้ครับแต่บางครั้งมันภาระท่านต้องทำคลิป นะครับคลิป3นาทีมากกว่า3นาทีขึ้นไปอย่างน้อยวันละ1 ถึง 2คลิป ทุกวันนะครับต้องทำอันนี้คือเป็นสิ่ง3เวลาหลังอาหารแถมก่อนนอนเลยก็ได้ นะครับลองทำดูไลฟ์สดนี่ช่วยได้ดีมาก แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับถ้ามีก็นิดๆหน่อยวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ออกเนาะถ้าทำทุกวันอย่างน้อย1 ถึง 2 เดือนเห็นผลแต่เราต้องไม่ผิด นโยบายสร้างรายได้จากโปรไฟล์ก็อย่างน้อย1 นาทีครึ่งเนาะ